ต่อ
ตอนนี้คุณเล็กกับคุณใหญ่ได้กลับมาบ้านแล้วและอีกอย่างหนึ่งพรุ่งนี้แพรก็ต้องรีบตื่นเช้ามาทำกับข้าวให้กับคุณลุงคุณป้าด้วยรีบนอนเอาแรงดีกว่า
ส่วนอีกคนนะครับท่านผู้ชม มาก็ถึงเลยครับ มาไม่ใครรู้ใครเห็นเลยครับชมบทบาทจากพระเอกศรรามกันต่อครับพี่น้อง
แพรว ไม่น่าเชื่อนะว่าจะหลับลง
ช่วยด้วย คุณเล็ก
พี่เอง
ขอโทษด้วยค่ะคุณเล็กแพรไม่ได้ตั้งใจจะเสียงดังออกไปคุณเล็กมีอะไรหรือเปล่าคะเข้ามาในห้องของแพรแบบนี้ มีอะไรจะเรียกใช้แพรเหรอคะ
พี่ไม่มีอะไรหรอกแพรวแต่พอดีว่าพี่คิดถึงแพรวพรรณ จะนอนไม่หลับ พี่ก็เลยต้องมาหาแพรวที่นี่ไง
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณเล็กคุณเล็กมาคิดถึงแพรวหมายความว่ายังไงคะ
แพรวรู้หรือเปล่า ตลอดเวลาที่พี่ไปเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวน พี่คิดถึงแพรวทุกลมหายใจ และพี่ก็รอคอยวันนี้วันที่พี่เรียนจบพี่จะได้กลับมานี่ และพี่ก็ได้มาเจอกับแพรวพรรณ และมันเป็นอย่างที่พี่คิดไว้ไม่มีผิด แพรวพรรณโตเป็นสาว ยิ่งโตเป็นสาว แต่ก็ยิ่งสวยขึ้นทุกวันทุกวันแบบนี้ พี่เห็นแพรวแล้ว พี่รู้สึกมีความสุขจังเลยแพรว
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณเล็กสำหรับคำชมทุกๆอย่างแล้วก็ขอบคุณที่คุณเล็กมีความรู้สึกดีๆให้กับแพรว ขอบคุณนะคะ ขอเวลาสักครู่นะคะ
ขอบคุณแม่พรนะครับ
ขอเวลากันสักนิดนะครับขอบคุณรางวัลนะครับด้านหน้าเวที
ทำไมอ่ะ
มอบให้กับ
ขอบคุณแม่พรนะคะ
ขอบคุณครับ
น้องแบงค์แล้วก็น้องปอยของเราครับ
ขอบคุณค่ะแต่ว่าคุณเล็กคะ
ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง
ถ้าหากว่าคุณเล็ก จะมารักมาชอบแพรวแพรวว่าคุณเล็กอย่าทำแบบนี้เลยนะคะ แพรวอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ตั้งแต่เล็กแพรวได้รับความเมตตาจากคุณลุงคุณป้าแพรวไม่อยากทำให้คุณลุงคุณป้าเขาจะต้องมาผิดหวังในตัวแพรวนะคะคุณเล็กน่ะไปหาคนที่ดีแล้วก็หาคนที่คู่ควรกับคุณเล็กดีกว่านะคะ
แพรว ทำไมแพรวถึงด้อยค่าตัวเองแบบนั้นเล่า แพรวฟังพี่นะ วันนี้พี่เรียนจบพี่ได้ตำแหน่งแม่ทัพกลับมาเป็นของขวัญให้กับคุณพ่อและก็คุณแม่และถ้าเกิดว่าวันนี้พี่อยากจะได้ของขวัญให้กับตัวพี่เองบ้าง คุณพ่อกับคุณแม่น่ะก็คงจะไม่ว่าอะไรพี่หรอกแพรว ครับ
เอารางวัลครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
แพรว
เอาดันนู้นอีกเลยหนูดูดันดูเลยครับขอเวลากันนิดนึงครับพี่น้อง
เวลาสักครู่นะ
ขอบคุณนะครับรางวัลที่มอบให้กับพระเอกศรรามและก็นางเอก
และที่สำคัญ ขอบคุณครับ
น้องปอยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณอย่างสูง